งานประจำสัปดาห์นะครับของคนเกิดวันศุกร์นะครับ ได้ Page of Cups ครับ ราชินีเหรียญนะครับ แล้วก็สามดาบ งานของคนเกิดวันศุกร์ประจำสัปดาห์นะครับ พลังงานของเด็กถือถ้วยนะครับ อาจจะหมายถึงโอกาสใหม่ๆครับ มีไอเดียใหม่ๆในการทำงานนะครับ อาจได้รับข่าวดีนะครับ เรื่องของการเสนองานใหม่โปรเจกต์เล็กๆนะครับที่ดูน่าสนใจนะครับ แต่ว่าก็อยู่ในระดับเริ่มต้น หรือต้องพัฒนาต่อแล้วก็ต่อยอด ราชินีเหรียญนะครับ อาจจะเป็นไพ่แห่งความมั่นคงในเรื่องของการเงินนะครับ มีโอกาสที่ได้รับงานที่มีรายได้เพิ่มมากขึ้นนะครับ หรือจะมีผู้ใหญ่ที่เป็นผู้หญิงนะครับ คอยช่วยสนับสนุนนะครับ อาจจะหมายถึงการสามารถในการจัดการให้เกิดผลผลิตแล้วก็รายได้ขึ้นนะครับ อันนี้ใบนี้ดีนะ ไพ่สามดาบครับ อาจจะมีความเครียดในเรื่องของงานนะครับ มีความขัดแย้งกับเจ้านายหรือว่าเพื่อนร่วมงานนะครับ หรือบางทีบางโปรเจกต์อาจจะไม่สำเร็จดังที่หวัง หรือว่าอาจจะติดขัดติดขัดขัดนะครับผม หรือว่าจะเกิดความกังวลวิตกกังวลขึ้น หรือว่าอีกนัยยะหนึ่งเรื่องของการทำให้เกิดการตัดสินใจที่ผิดเพี้ยนนะครับ เรื่องงานนะครับสรุปเนาะของคนเกิดวันศุกร์อาจจะอยู่ในช่วงของการมีโอกาสใหม่เข้ามานะครับ แต่ว่าก็ยังมีเรื่องกังวลใจความผิดหวังหรือความขัดแย้งนะครับ แต่อย่างไรก็ตามไพ่บอกว่าคุณยังมีพลังในเรื่องของการเงิน แล้วก็ความมั่นคงรอบคอบนะครับ อาจจะมีผิดหวังบ้างครับ แต่ก็ยังยืนได้ไม่ล้มนะครับ ก็ถือว่ายังมีโอกาสใหม่ครับ สร้างรายได้ได้มั่นคงนะ แต่ต้องระวังความผิดหวังในเรื่องของความขัดแย้งในการงานนะครับ เอออาจจะเป็นงานเดิมนะครับ หรือว่าเพื่อนร่วมงานเนาะยังไงก็ขอให้คนเกิดวันศุกร์นะครับ เรื่องงานประจำสัปดาห์นี้นะครับ มีความสุขนะครับ ยังไงก็สู้ๆไปด้วยกันนะครับ เป็นกำลังใจให้นะครับ สวัสดีครับ